สวัสดีค่ะทำไมอ่ะ เช็ดบ้างนะไอ้สัส
มันแตก
อ่าสวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราถึงโรงเรียนกันแล้วนะคะสองคนค่ะ
ถึงสองคน
นี่คือเวลาค่ะทุกคน
ตีสี่
อุ้ยเขานัดตีห้าไม่ใช่เหรออีกสี่นาทีเอง
ใช่ พี่หวานถึงกับบอกรีบมาเนี่ย
อ๋อ
ไปตายแน่ๆทุกคนเตยกับวานะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็เดี๋ยวรอเตยวามานะคะ
ก็นะคะทุกคนตอนนี้นะคะ เรายกของเสร็จแล้วค่ะแล้วตอนนี้ก็เรากำลังจะไปไหว้พระนะคะทุกคน เดี๋ยวไปไหว้พระกัน
ดำจังวะตรงเนี้ย
ใช่เดี๋ยวต้องรอคนอื่นมา เพราะว่ายังมากันไม่ครบแล้วรถออกไม่ได้ เรากำลังจะเดินทางแล้วนะคะทุกคน ใช่เดี๋ยวเราจะไปแล้วนะคะ เพราะว่าตอนนี้เป็นเวลาประมาณตีห้า
ตีห้าเกือบจะครึ่ง
ยี่สิบกว่าแล้วใช่ ก็เดี๋ยวเราจะเดินทางแล้วนะคะทุกคนไป
โอ้เมน
เฮ้ตอนนี้เราถึงแล้วนะทุกคน ก็เดี๋ยวจะไปแล้วไปขนของก่อน เพราะว่ามันชุลมุนมาก เดี๋ยวเราโดนด่านะทุกคน บ๊ายบาย ตอนนี้เราถึงสถานที่แข่งแล้วนะทุกคนร้อนมากเลยนะคะจริงร้อนมากจริง ตอนนี้ขนของเสร็จแล้วแหละขนเข้ามาแล้ว
ใช่แล้วก็วงอื่นก็เริ่มทยอยมาแล้ว
ใช่
ก็กำลังจะขึ้น sound check แล้วนะคะ
เออขิงตัวเองอ่ะ
เราจะมาถามความรู้สึกที่หัวหน้าวงกัน
ใช่ เป็นยังไงคะรู้สึกไงบ้างคะจะแข่งแล้วค่ะ
จะแข่งแล้วค่ะ
พี่จะขึ้นไปแข่งแล้วอะคือวันนี้พี่เป็นสตาฟพี่ตื่นเต้นมากเลย เชี่ยกูยกของทันไหม
สู้นะคะสู้ๆเป็นกำลังใจ ก็ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวก็จะ
ตื่นเต้นมากเลยที่เราต้องขึ้นไปแข่ง
ใช่ถูกต้อง
ไม่ได้ขึ้น
ไม่ได้ขึ้นเป็นสตาฟจบ
ตอนนี้นะคะเรา กำลังจะไปไหนไม่รู้นะทุกคน เพราะว่าพี่เขาแบบว่าให้ให้รีแลกซ์นะ ตอนนี้เป็นเวลาแปดโมงกว่าๆ
เรากำลังจะไปเซเว่นอีเลฟเว่น
คือเราอ่ะ พี่เขาให้ relax แต่ตอนนี้แปดโมง เราต้องไปรวมกันตอนสิบโมงครึ่งเพราะว่าต้องจับฉลากด้วยอะไรด้วยเขาก็กลัวว่าเราจะเบื่อกันนะคะ ก็เดี๋ยวไปมินิมาร์ทกันนะทุกคน เจอกันที่มินิมาร์ทแล้วกัน บ๊ายบาย ไป สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่เซเว่นนะคะ แล้วเราก็กำลังกินข้าวอยู่
ชิล
เดี๋ยวไปกินข้าวดีกว่า warp เก่งมากเลยอะ คลิปนี้คือ warp เป็นประมาณสิบ ไปกินข้าวดีกว่า
ทำแบบ
ไป
ทำแบบ
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เป็นเวลาสิบโมงสี่สิบห้าประมาณนั้นแหละ อยู่ที่แข่งแล้วทุกคน
เครียดอะ
warp มา warp มานานแล้วแหละ
กี่ชั่วโมงวะเนี่ยเท่าไหร่เท่าไหร่
มาตั้งแต่ประมาณหกโมงครึ่ง
สี่จะห้าชั่วโมง
ไปปิด vlog เจอกันอีกตอนเที่ยง
หนาว
ทำอะไรอยู่คะ
อันไหนอร่อยกว่ากัน ตอนนี้เรามาทำอะไรกันคะ
มากินข้าวค่ะทุกคน มากินฮาจิบังค่ะ ฮาจิบัง คืออยากกิน
เรามากินนะคะยาโยอิค่ะ
ยาโยอิ
สั่งอะไรไปคะ
สั่งรามยอนค่ะ
ราม ราเมงนะคะแล้วสั่งอะไรคะ
สั่งราเมงเหมือนกันค่ะ
สั่งแกงกะหรี่ค่ะ โยเม
ของแพรวามาแล้ว
เป็นอะไรคะ
คาระราเมงแชมเปี้ยนค่ะ
พลอยมาแล้วนะคะทุกคน ขออนุญาตไปกินก่อนนะคะ
ปิด
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เรา
ตอนนี้เรากินข้าวเสร็จแล้วนะคะ ต้องพูดดังๆค่ะ อีดอกไม่ได้ยิน
ใช่เราอยู่ในห้างนะทุกคน สวัสดีค่ะทักทาย
แต่แย่จะเที่ยงแล้วนะ ทักทายค่ะ เอาเหรอ
ไปเจอที่ห้อดีกว่า ไป
ไป
สอง หนึ่ง
จดจำเอาไว้ พรุ่งนี้จะเป็นอย่างไร วันจะโหดร้ายสักเท่าไรก็ช่าง ทั้งหัวใจ จนนาทีสุดท้าย ย้อนคืนวันเก่า ก็เหลือเพียงความอ้างว้าง อกข้าสถานหัวใจและกายมันเพ้อจะมี โอ้สุดชีวิตพระภัยมันมีพี่คือดวงใจ กลับมา
ตอนนี้เป็นเวลา
เราทุกคนเราไม่ไหวแล้วทุกคน เราไม่ไหวแล้ว
ลืมถ่าย
เราจะ คือตอนนี้คือเรานอนกันประมาณเออสี่ชั่วโมงแล้วทุกคนเพราะว่าอีกนิดนึงคือทดแทนเวลาทั้งหมดที่เราไม่ได้นอนไปแล้วนะคะทุกคน เหนื่อยมากนี่ขนาดไม่ได้แข่งคือเหนื่อยมาก อันนี้นะคะกำลังประกาศผู้ชนะ
ตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงประกาศผลนะคะทุกคนก็ ต้องไปรอประกาศผลว่าเราจะได้ไหมหรือว่ายังไงนะคะ
เตรียมกรีดนะทุกคนแต่ว่ากรีดแพ้
ใช่
ได้ที่หนึ่งแน่นอนค่ะ นับจากท้าย
ใช่ บ้า
กลัว กลัวมากเลยว่าจะไม่ชนะ
ก็เดี๋ยวต้องไปลุ้นกันนะทุกคนไป
เราวันนี้นะฮะเยอะมากๆเลยทีเดียวนะครับ ที่มาเรียนแบบนี้นะโอ้โหสิบห้าวงเยอะขนาดนี้เลยเหรอ โอเคมา
นี่ก็
ตอนนี้นะคะก็พีโฟนะคะ
เป็นเวลาสองทุ่มกว่าแล้วนะคะใช่ค่ะตอนนี้เรากำลังจะกลับบ้านกันค่ะ
ใช่ค่ะคือมืดมากเหมือนตอนที่เรามาเลยนะคะ แต่ว่าไม่ใช่ค่ะสองทุ่มค่ะโอเค
สองทุ่มกว่าจะสามทุ่มแล้วค่ะก็คือตอนนี้เราเก็บของเรายกของขึ้นห้อง
นี่เป็นครั้งแรกที่ เราไม่ได้ชนะในครั้งนี้นะคะ เพราะว่าคือเอาจริงๆอ่ะคือทุกปีอ่ะมีมันจะมีพี่ม สี่ใช่ไหมทุกคนเขาแข่งมาตลอดเลยสามปี ก็ไม่เคยเข้ารอบสักสามปีนะคะ ก็คือไม่ค่อยหวังมากเท่าไหร่แต่ว่าก็หวังอยู่
ไม่ค่อยแหวกมากแต่ว่าใจตกไปทีเดียว
แต่ว่าก็ยังอืมแต่ว่าก็นะ สู้ๆทุกคน
สู้ๆนะคะพี่ข้าวปีหน้าพี่แล้ว
เลิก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 
ปีหน้ากูด้วยเลิกเลิก
<laughs> ปีหน้าพี่แล้ว
บาย
หนึ่งสองสามปิดกล้องปิดกล้องพี่หนึ่งหนึ่งสองสาม
ทำไงอ่ะทำไงอ่ะ หนึ่งสองสาม
You have stolen my heart, oh yeah. Never let it go, oh oh. No, never let it go, oh oh oh. Lightning straight to my heart, oh yeah. I got all the feels for sure, yeah. I got all the feels for ya.